Dainichi Showa ครับ เป็นอีกตัวนะฮะที่ผม auction มาจากไดนิชิ แล้วก็ตัวนี้ก็โตในบ่อยางมาเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆขยับไซส์ ตอนที่ auction เข้ามาเนี่ยประมาณ 20 เซนต้นๆนะฮะ ตัวนี้กินแล้วก็โตนอนในบ่อยางมานะฮะ ขนาดอยู่ที่ 30 นะฮะ 30 โดยประมาณนะ จากสายตานะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวฮะที่ได้รับโอกาสแน่นอนนะครับ ตัวนี้ในการลงสู่บ่อใหญ่บ่อนี้นะฮะบ่อเลี้ยงหลักที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ บ่อนี้มีความลึกของน้ำนี่อยู่ที่ 192 เซนนะครับ นี่จะได้ให้แกว่ายมีที่ว่ายมีพื้นที่ในการว่ายมีสโตรกนะฮะ หลังจากที่อยู่ในบ่อยางขนาด 2 เมตรมาตลอดนะครับ นี่ได้มีโอกาสได้รับโอกาสลงบ่อใหญ่บ่อเลี้ยงหลักแล้วนะฮะให้แกได้โตตามวัยไปนะครับ ดูลวดลายนะครับลวดลายนี่เหลือกินเหลือใช้มากนะฮะ ไดนิชิตัวนี้ดูดำเนี่ยพาดตั้งแต่ปาก สลับกับแดงกับขาวซิกแซกไปตลอดทั้งลำตัว ยันถึงข้อหางเลยนะฮะ โมโตโกโลทั้งซ้ายและขวาและใบหางนี่มีมาครบนะ body นี่ถือว่าหนาทีเดียวนะ เดี๋ยวจะได้ไปว่ายในบ่อที่ บ่อนี้แหละฮะที่ผมจับอยู่ในสวิงเนี่ย เดี๋ยวจะพลิกหน้าสวิงแล้วปล่อยน้องลงไปนะ ขออนุญาตเอาถุงขึ้นก่อน นี่เพิ่งย้ายมาจากบ่อยาง เห็นเพื่อนๆว่ายอยู่ข้างล่างอยากลงเต็มที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผม อนุญาตพลิกสวิงนะฮะให้น้องออกจากสวิง ลงสู่บ่อน้ำลึกนะฮะ ยังไม่อยากออกจากสวิงอีกอ่ะ ลงไปแล้วฮะ นู่นนะฮะพุ่งลงไปก้นบ่อเลยนะฮะไปหาตันโจ ซึ่งบ่อนี้ผม ปรับอุณหภูมิไว้ที่เพียง 24 องศานะฮะ ให้อยู่แบบสบายๆฮะไม่เย็นมากจนเกินไป แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับการที่ปรับเรื่องของคุณภาพของปลาได้กำลังดีนะฮะ rayong-koi ครับขอบคุณครับ